ครั้นจระเข้ใหญ่ ได้ว่ายน้ำระเริงเล่นอยู่เป็นเวลานานพอสมควรแล้ว หลวงปู่ก็ถามกรมหลวงชุมพรว่า จะให้จระเข้นี้ กลับเป็นคนอย่างเดิม หรือว่าจะให้เป็นจระเข้ตลอดไป กรมหลวงชุมพรจึงตอบว่า อยากให้กลับเป็นคนอย่างเดิม ไม่คิดที่จะให้เป็นจระเข้ตลอดไป หลวงปู่ได้แจ้งถึงความประสงค์ของกรมหลวงชุมพรเช่นนั้นแล้ว จึงบอกให้คนเหล่านั้น ช่วยกันจับปลายเชือกไว้ให้มั่น อย่าปล่อยเป็นอันขาด หากปลายเชือกหลุดจากมือแล้ว จระเข้ จะถือโอกาสดำน้ำลงไปกบดานอยู่ก้นบ่อ แล้วก็จะเป็นการยากยิ่ง ในการกระทำให้กลับเป็นคนอย่างเดิม คนทั้งหลายเมื่อได้ฟัง ก็รีบรับปลายเชือกจากหลวงปู่ มาช่วยกันดึง ช่วยกันรั้ง มิให้จระเข้ดำลึกลงไปยังก้นบ่อ ฝ่ายจระเข้นั้นก็ไม่เบา หลังจากเล่นน้ำฟาดหัวฟาดหางอย่างคึกคะนอง จนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้ว ก็ทำท่าจะดำดิ่งลงสู่ก้นบ่อ หวังจะนอนพักผ่อนตามธรรมชาติของจระเข้ ตอนนี้เอง กระทำให้บุคคลทั้งหลายที่จับปลายเชือกอยู่ข้างบน ต้องมีการทำงานหนักเป็นที่สุด คือต้องช่วยกันรั้งปลายเชือกไว้ จนเหงื่อโทรมกาย ฝ่ายหลวงปู่วัดมะขามเฒ่านั้น เมื่อสั่งเสียเรียบร้อยแล้ว ก็เดินกลับเข้าไปในกุฏิ ท่านเอาน้ำใส่บาตรจนเต็มเปี่ยม แล้วก็บริกรรมพระเวทศักดิ์สิทธิ์ของท่านครู่ใหญ่ เสร็จแล้วก็ประคองบาตรน้ำมนต์ กลับออกมายังบ่อน้ำ แล้วก็สั่งให้ทุกคน ช่วยกันดึงเชือกให้ตึง เพื่อจะให้จระเข้ ลอยมาเหนือน้ำเต็มตัว พอจระเข้ลอยขึ้นมาเต็มตัวตามประสงค์แล้ว หลวงปู่ก็อ่านมนต์ พร้อมกับเทน้ำมนต์ในบาตร ราดลงไปที่ศีรษะ และลำตัวของจระเข้นั้น พอน้ำมนต์หมดบาตร จระเข้ที่มีเชือกมัดผูกเอวอยู่ กลับกลายร่างเป็นทหารเช่นเดิม คนเหล่านั้น ก็รีบช่วยกันสาวเชือกขึ้นมาจนถึงปากบ่อ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ครั้นเห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในพระเวทอันสูงสุดยอดของหลวงปู่เช่นนั้น ก็ก้มลงกราบด้วยคารวะบริสุทธิ์ ฝากองค์ขอเป็นลูกศิษย์ ขอเล่าเรียนวิทยาการในทางไสยศาสตร์ในวันนั้นเป็นต้นมา หลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่า มีนิสัยชอบอยู่วัดมาแต่เด็กๆแล้ว ท่านจึงมุ่งหน้าประกอบกิจการทางพุทธศาสนาเรื่อยมาเป็นเวลาหลายพรรษา ได้เป็นครูสอนพระธรรมวินัยต่างๆ แก่บรรดาภิกษุสงฆ์ ที่อ่อนอาวุโสกว่าตลอดมา หลวงปู่ ภาคเพียรเรียนวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งบรรลุผลรู้แจ้งเห็นจริง หลวงปู่เคยเดินธุดงค์ไปนมัสการปูชนียสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น พระพุทธบาทสระบุรี และพระเจดีย์ดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ การเดินป่าในสมัยนั้น ต่างก็เป็นที่รู้กันว่า เป็นหนทางที่แสนจะทุรกันดาร มากมายด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด แต่ทว่าหลวงปู่ ก็หาได้หวั่นเกรงในอันตรายใดๆแม้แต่น้อยเลย ยามว่างกิจจากการเจริญภาวนา หลวงปู่ก็บอก